ขอแต่งงานโตโน่อุ้มณิชา ภาพทริปมัลดีฟส์ฉ่ำๆ หวานจุกๆ ไปเลย และในที่สุดหลังจากที่แฟนๆ รอดูก็ได้เห็นภาพคู่ที่ณิชาเพิ่งจะโพสต์ลงอินสตาแกรมภาพที่พี่โตโน่อุ้มน้องณิ พร้อมกับเขียนแคปชั่นหวานๆ ไว้ว่า กว่าจะได้รูปสวยๆ กับเขานะ ต้องเอาตัวมาจากสระว่ายน้ำบ้าง จากฟิตเนสบ้าง จากการวิ่งรอบเกาะบ้าง จากสนามบอลบ้าง ดีใจนะที่ได้มาอยู่ด้วยกัน แต่แคปชั่นก็ไม่เท่ากับภาพที่ชัดเจนมาก ภาพแรกตอนแรกนึกว่ามีช็อตขอแต่งงานซะแล้ว ทำเอาลุ้นไปด้วยเลย รูปแต่ละช็อต ใครทำเอาคนที่เห็นต้องกดไลค์และคอมเมนต์แซวความหวานและโรแมนติกของคู่โตโน่ณิชา ทริปนี้จัดเต็มไปเลยจ้า ฉ่ำๆ จุกๆ ไปเลย โมเมนต์ทำน้ำทะเลหวานมาก ต้องลุ้นจนกว่าจะจบทริปว่าจะมีลุ้นข่าวดีไหม หากชอบคลิปข่าวนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ